สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะ วันนี้เบสกลับมาเจอกับคุณผู้ชมในช่อง Snowbest Ananza และนี่คือวิดีโอ Makeup Quarantine ลุคที่ 6 แล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้เบสก็หยิบเครื่องสำอางหลาย ๆ อันใหม่ ๆ เนี่ยมาลองใช้คุณผู้ชมดูนะคะ ก็คือได้ Get Ready ลุคนี้โดยใช้เครื่องสำอางใหม่ ๆ หลายอัน ไม่ว่าจะเป็น primer อันที่เบสเพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ จากจองแซมุนนั่นเองนะคะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ไปหยิบ tester ของป้า Charlotte Tilbury นะคะที่เป็น Magic Cream เนี่ยมาใช้ในลุคนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็รองพื้นใหม่ที่เบสเพิ่งซื้อมาของ Number 7 นะคะคุณผู้ชมไฮไลท์จาก Lawless นะคะคุณผู้ชม Blush On ของ Dior นะคะวันนี้แล้วก็ Lip Gloss ที่ทาอยู่วันนี้เนี่ยค่ะจาก Jeffree Star Cosmetics นั่นเองนะคะคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้เนี่ยได้ Get Ready ออกมาให้คุณผู้ชมได้ในลุคนี้นะคะ ก็มีความเก๋ๆนะคะ รวมกับของที่เบสใช้เก่าๆที่เบสใช้และเบส favorite อยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมก็ทำให้ออกลุคนี้เก๋ๆไหมคุณผู้ชมเห็นนั่นเองนะคะคุณผู้ชมใครที่เพิ่งมาดูน้องสโนว์เป็นครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญคือถ้าคุณกดกระดิ่งคุณจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆค่ะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว <laughs> ไปแต่งหน้ากันเลยค่ะ อ่ะคุณผู้ชมคะขยับกันเข้ามาใกล้ๆเลยนะคะหน้าสดตลอดกาลนะคะคุณผู้ชม ก็วันนี้เรามีของใหม่เล่นเยอะแยะนะคะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปต้นคลิปนะคะคุณผู้ชมก็ไปเจออันนี้มาก็คือเป็นครีมของ Charlotte Tilbury นะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้ซื้อสักทีหนึ่งเพราะทุกครั้งที่ไปซื้อเนี่ยหมดทุกครั้งเลยก็เดี๋ยวได้ tester มาจากฮ่องกงนะคะ ก็จะลองใช้ดูนะคะคุณผู้ชม นางบอกว่าลงก่อนแต่งหน้าใช่ไหมจะดี ฉันก็ลงก่อนแต่งหน้าเลยนะ โอเค Magic Cream อะไรแบบนี้เนาะเออมีความ magic แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ primer ของเรานะคะ ก็จะหยิบจองแซมุนอันนี้มาใช้เลยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้คือจองแซมุน Skin Setting Tone Manner Base นั่นเองนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูซิว่าข้างในเป็นยังไง ก็เลือกเป็นของผู้ชายมาเพราะเนื่องจากว่าเราเลือกไม่ถูกว่าเราอยากได้สูตรไหนเพราะเขามีหลายสูตรมากๆเลยแล้วเลือกไม่ถูกเอาสูตรนี้แล้วกันสูตรของผู้ชายนะคะ ก็หน้าตาหลอดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวลองบีบออกมาใช้ดูประมาณนี้ก่อนนะคุณผู้ชมเริ่มแต่น้อยนะคะคุณผู้ชมไม่เริ่มมากนะคะเดี๋ยวเริ่มมากแล้วมันพังนะคะ ก็ประมาณนี้อ๋อมันเป็น skin อ๋อโอเค มันมีสีนิดหน่อย ซึ่งของผู้ชายหลายๆของผู้ชายอาจจะทาเป็น base ไปได้เลย อะไรแบบนี้เป็น primer เหมือนเป็นรองพื้น แต่สำหรับเราเราคิดว่าเดี๋ยวเราต้องไปรองพื้นอยู่ดีอะนะฮะ อ๋อก็ใช่เห็นปะทาไปที่หน้าผากก็คือมีความแวววับเป็นเหมือน primer ไปในตัวแล้วก็เป็น base ให้กับเราด้วยเห็นไหมคุณผู้ชม ผิวดูเด้งแบบสไตล์แบบ ดาราเกาหลีแบบดาราเกาหลีก็น่าลงเขาคงลงกันแค่นี้อ่ะอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะ primer เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปที่งานรองพื้นค่ะซึ่งรองพื้นที่เบสเลือกใช้ในวันนี้เนี่ยเบสยังไม่เคยใช้เลยและเป็นครั้งแรกซื้อมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้เคยใช้เลยนะคะนั่นก็คือรองพื้นของ Number 7 นะคะและหลายๆที่ก็บอกกันว่าอันนี้เนี่ยเหมือน Bobbi Brown เราก็ไม่เคยใช้ทั้ง Bobbi Brown แล้วก็ไม่เคยใช้ทั้ง Number 7 เลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไม่รู้ Bobbi Brown เป็นยังไงแต่ว่าเดี๋ยวเราลองใช้ Number 7 ดูนะคะคุณผู้ชมซึ่งเป็นรุ่น Lift and Luminate นะคะ Triple Action นั่นเองนะคะคุณผู้ชมอย่างนี้เลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เราจะใช้ข้างนี้เป็น Beauty Blender นะแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นแปรงแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมแล้วดูกันว่าฝั่งไหนจะสวยแล้วก็ฝั่งไหนจะเรียบเนียนกว่านะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ยังไม่ได้แกะเลยแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ใช้นะ โอเคประมาณนี้ก่อนนะ โอเคนะเดี๋ยวเราลองดูนะคะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยว warm up นิดนึงนะคะ เนื้อค่อนข้างที่จะข้นนะคะเนื้อค่อนข้างที่จะข้นแล้วก็เนื้อไม่เหลวเลยเนื้อข้นก็คือลักษณะคล้ายๆกับ full cover นะคะโอเคฝั่งนี้เราจะใช้กับ Beauty Blender นะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวทาไปดูนะคะว่า Beauty Blender จะเกลี่ยแล้วเป็นยังไงนะคะ Beauty Blender นะคะ คุณผู้ชมดูสองฝั่งสิจริงๆแล้วพอเราดูเนี่ยงานเขาก็ไม่ได้งาน full coverage อะไรขนาดนั้นนะ เป็นลักษณะของ medium coverage ที่แบบว่ายังให้ผิวเราดูสวยที่สำคัญคือเราคิดว่าน่าจะเป็นเพราะ primer ด้วยที่ทำให้รองพื้นเนี่ยดูสวยนะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเบสจะลองใช้กับแปรงของ Huda Beauty ดูนะคะว่าทากับแปรงแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปทำงานใต้ตากันนิดนึงค่ะคุณผู้ชมคะใต้ตาเราใช้ Infallible วันนี้นะคะอันนี้ไม่ใช่ของใหม่นี่คือของเก่าเพราะว่าเบนไม่ได้ซื้อคอนซีลเลอร์ใต้ตาเลยช่วงนี้นะคะ ขอบอกคุณผู้ชมว่าเวลาคุณผู้ชมใช้คอนซีลเลอร์อันนี้นะ คุณอย่าเยอะคุณอย่าใช้เยอะเพราะว่ามันปกปิดดีมากคอนซีลเลอร์อันนี้นะคะแล้วก็ใช้กับ Beauty Blender ค่ะ นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวไป baking ใต้ตานิดนึงนะคะคุณผู้ชม baking เดี๋ยวไปจะใช้ Seal the Deal ของ Lawless Beauty นี้นะคะคุณผู้ชม baking ใต้ตาซึ่งอันนี้ถามว่าใหม่ไหมก็คือใช้ไม่นานเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็รู้สึกว่าชอบแล้วก็ได้ลุคที่สวยมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมก็ อ่ะเดี๋ยวเบรกกันใต้ตาประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปแต่งตากันสักเล็กน้อยนะคะ palette Cute Press ค่ะไม่ต้องใหม่อะไรมากซึ่ง palette Cute Press ทุกอันที่ทำมาไม่สังเกตว่า Cute Press เขาทำ palette ตาได้ดีค่อนข้างที่จะแบบ perfect มากๆเลยนะคะไม่ต้องพูดเยอะแล้วนะคะสำหรับ Eye Primer ค่ะไม่เปลี่ยนแล้วนะคะถ้าใช้แล้วดีคือจะไม่เปลี่ยนแล้วนะคะแล้วก็ไม่ลองด้วยนะคะเพราะว่าลองมาหลายยี่ห้อแล้วรู้สึกว่า เหตุผลหนึ่งที่ไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็ลองยี่ห้ออื่นเนี่ยยี่ห้ออื่นมักจะเป็นแบบ เป็น pot ใช่ป่ะแล้วก็มันแห้งเร็วก็เลยไม่ค่อยชอบนะคะ โอเคอันนี้อยู่ใน tube ก็คือแห้งไม่เร็วมาก คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราเริ่มจากสีที่เป็นเหมือนไอซ์สีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรสีออกขาวๆอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชมกับแปรงแบบว่าหัวใหญ่นิดนึงนะต้องหัวใหญ่นิดนึงนะคะแปรงคุณผู้ชม สีขาวๆแล้วก็เดี๋ยวไปที่สีนี้ค่ะคุณผู้ชม ปึ๊บปึ๊บสีตรงนี้นะเป็นจะลงไปทั่วทั่วตาเลย โอเคนะคะคุณผู้ชมขอกลับไปที่แปรงอเล็กลงนิดนึงเพื่อที่จะให้ เกลี่ยลงมาข้างล่างนิดนึงนะคะคุณผู้ชมก็ไปที่สีน้ำตาลชายเย็นที่เราเกลี่ยข้างบนเนี่ยเกลี่ยลงมาข้างล่างนิดนึงให้มันเชื่อม ต่อเป็นส้มเดียวกัน ส้มจะได้ไม่หยุดเพียงเท่านั้น โอเคนะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเบคขออนุญาตใช้แปรงพุ่มๆที่แบบเล็กลงมานิดนึงเนี่ยคัดเบ้านิดนึงเดี๋ยวใช้สีน้ำตาลเข้มที่อยู่ใน palette อันนี้เลยนะคะก็คือสีนี้เป็นสีเดียวที่เป็นสีเข้มนะคัดไปที่หางตาแล้วก็เก็บขึ้นมาในเบ้าตานิดนึง คือเราก็ต้องไปสองฝั่งเนาะคุณผู้ชมถ้าเราไปฝั่งเดียวมันก็จะไม่ค่อยโอเคใช่ไหมแล้วก็สองฝั่ง แล้วก็แปรงหัวเล็กลงนิดนึงนะคะคุณผู้ชมไปแตะสีน้ำตาลเข้มที่เราใช้เนี่ยไปข้างล่าง โอเคนะคุณผู้ชมเราหยุดทำกันเท่านี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเราไปปัดใต้ตาออกนิดนึงนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ทำงาน complexion ของเราที่เหลือให้หมดค่ะคุณผู้ชมปัดใต้ตาออกก่อนนะคะ คุณผู้ชมคะเซตทั้งหน้าด้วยแป้งของ Lawless Beauty นี่แหละดีสุดแล้วนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Alright guys นะคะ เดี๋ยวจะไปใช้แปรงของ Benefit อันนี้เนี่ย ปัด bronzer นะคะ อันนี้ก็เพิ่งซื้อมาใหม่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมที่บ้านไม่มีแปรงค่ะ <laughs> เป็นล้านอันแล้วค่ะคุณผู้ชม จะแจกจ่ายให้ประชากรทั่วโลกแล้วค่ะตอนนี้ แล้วเดี๋ยวจะใช้อันนี้ค่ะ Kiko Milano เนื่องจากว่าไม่ได้ซื้อ bronzer ใหม่ ไม่ค่อยเจอ bronzer ที่ชอบสักเท่าไหร่เลยแล้วรู้สึกว่าช่วงนี้ก็ยังไม่ซื้อ bronzer ก่อนดีกว่านะคะ จุ่ม Benefit ลงไปค่ะ ปุ๊บปุ๊บ อือหือ ขึ้นมาอย่างฟุ้งเลยนะคะคุณผู้ชมปัดไปที่หน้าผากก่อนค่ะ รู้สึกว่าแปรงนี้เนี่ยบล็อกเกอร์หลายท่านเมืองนอกคือชอบมาก แล้วก็ตอนนี้ impression ของเราคือ แปรงมันเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มแล้วก็เบาแต่มีข้อเสียคือ ไม่คิดว่าขนมันไม่ค่อยแน่นสักเท่าไหร่ คือมันขนมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันบางเกินไปนิดนึง แล้วก็ขนมันยาว พอขนบางแล้วก็ยาวเนี่ย บางทีอ่ะมันทำให้การ control ในส่วนของตรงนี้เนี่ย มันอาจจะยากกว่านิดนึงนะคะ ซึ่งพอเปรียบเทียบกับแปรงหลาย ๆ อันอย่างเช่นของ Bobbi Brown อันนี้เนี่ยขนจะสั้นกว่า แล้วก็การที่จะลงน้ำหนักไปตรงนั้นเนี่ย มันทำให้ได้บริเวณนั้นดีกว่า เห็นไหมคุณผู้ชมลงไปตรงนั้นกับตรงนี้ ตรงนี้ปุ๊บพอลงไปใช่ไหมเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะว่าปุ๊บ มันไม่ control ไม่ได้ เพราะว่าเนื่องจากว่าแปรงขนมัน soft เกินไป แล้วก็มันขนยาวเกินไปนะคะ อันนี้ก็ เฉยๆ ไม่ถือว่าดีมาก แล้วก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ค่ะ นะคะไม่ค่อยไม่โอเค ไม่ค่อยโอเคนะคะ เห็นปะขนมันยาวไปนิดนึงอ่ะคุณผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ถ้าใครที่กำลังจะซื้ออยู่เบสคิดว่ามันก็สวยแค่ด้ามนะ เอาจริงๆ หรือว่าเขาปั่นอย่างนี้เหรอ แต่ก็ไม่นะ ปั่นอย่างนี้มันก็ดูแบบตลกไปอ่ะ ซึ่งแปรงมันควรจะได้ลักษณะแบบพอจุ่มปุ๊บ แล้วก็ติดขึ้นมาแล้วก็ปัดไปที่ขนไม่ยาวเกิน แล้วก็ขนมันสามารถ control ได้ง่ายอะไรแบบเนี้ยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวแปรงนี้ปัดดีกว่า ซื้อมาแล้วก็คืนไม่ได้ด้วยค่ะคุณผู้ชมใช้แล้ว นะคะอ่ะนี่นะคะคุณผู้ชม ก็ปัด contour ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไม่ค่อยโอเค แล้วก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเห็นไหมเราเปรียบเทียบแปรง contour 2อันดูสิว่า คือถ้าแปรงขนมันยาวขนาดนั้นนะการ contour มัน light ก็จริง แต่ว่ารู้สึกว่า ขนมัน uncontrollable มันไม่สามารถที่จะ contour ได้ดีเท่ากับขนของอันนี้ที่มีความแน่นมากกว่านะคะคุณผู้ชม โอเคค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมคะต่อไปก็จะเป็น blush on เนาะ blush on วันนี้เลือกอันนี้เลยเพิ่งได้มาล่าสุดเลยนะคะคราวที่แล้วที่เปิด haul ไปก็เพิ่งซื้ออันนี้มาเนาะ อันเก่าก็ยังไม่ได้ใช้ค่ะ แต่อันนี้ก็ใช้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ Dior Backstage อันนี้เลยนะคะคุณผู้ชม Rosy Glow นะคะเป็นสี Coral นั่นเองนะคะ คุณพระคุณเจ้าหายากมาก คือได้มาโคตรโชคดี โชคดีมากที่ได้มา เพราะว่าหายากมากๆนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะไหนๆเราก็ใช้ Dior Backstage แล้วนะ เดี๋ยวเราใช้แปรงของ Dior Backstage ของเขาเนี่ยปัดดู แต่เป็นว่าคือเท่าที่ดูอะ แปรงนี่มันค่อนข้างใช้ยากแต่ว่าเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะว่าปัดแล้วเป็นยังไงนะคะ คุณผู้ชมหอมกลิ่น หอมอะหอมแบบหอมฟินอะโอ้ยไม่กล้าปัดเลยเพราะว่ามันมีลายอยู่ตรงนี้อะคุณผู้ชมดูดิ ซึ่งพอมันมีลายนี่ก็ทำให้ดิฉันกลัวที่จะปัดมันลงไปนะคะ ก็แปรงนี้ก็โอเคอยู่นะ แปรงนางก็ใช้ได้งานของนางจริงๆ มันสวยอะมันสวยมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม อันนี้ผ่านมากๆเลยนะคะณจุดๆนี้คือชอบนะคะ blush on เสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมวันนี้เรามีไฮไลท์ใหม่กับแปรงไฮไลท์อันใหม่ค่ะ จริงๆขอบอกเลยว่า ไม่คิดว่ามันจะเป็นแปรงไฮไลท์เพราะว่าตอนที่ซื้อมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็น cheek brush เราก็คิดว่าน่าจะปัดแก้มแต่คงปัดแก้มได้อะแต่มันก็น่าจะได้นะ แต่มันดูเล็กไปนิดนึงอ่ะคุณผู้ชมน่าจะต้องแก้มดิฉันใหญ่กว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้นี้เลยค่ะคุณผู้ชมเพิ่งซื้อมาเลยนะคะเนี่ยคือ Luix Skin Highlighter นะคะจาก Lawless Beauty ค่ะ เป็นสีAfternoon Delight นั่นเองนะคะคุณผู้ชม ซึ่งคุณผู้ชมฉันอยากซื้อมาเก็บมากกว่าซื้อมาใช้อ่ะ เพราะว่าฉันชอบแบรนด์นางอยู่แล้ว และที่สำคัญคือพอนางออกของมาฉันก็ชอบมาก นี่เลยนะคะคุณผู้ชม โอ้ยสวยมาก ได้ไฮไลท์ที่แบบว่าฉ่ำที่เป็นธรรมชาติ อันนี้เดี๋ยวแปะ อันนี้แปรงของเวนกอสนั่นเองนะคะคุณผู้ชมเพิ่งซื้อมาเหมือนกัน โอเค คือเรา believe ว่าการใช้แปรงขนสัตว์ปัดไฮไลท์เนี่ย มันน่าจะสวยกว่าขนสังเคราะห์ เพราะว่ามันจิกสีออกมา แล้วจิก pigment ได้พอดี เดี๋ยวลองปัดไปดู Oh my god แปรงนุ่มมาก ไฮไลท์ก็คือสีค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติมากๆเลยสำหรับงานไฮไลท์แบบธรรมชาติ ไฮไลท์ธรรมชาติมากๆ แล้วก็ ให้ look เหมือนมัน bright ตรงนั้น แล้วก็โปร่งแสงขึ้นมา คุยชอบชอบชอบ โอเคอยู่นะคุณผู้ชม
ดิฉันขอดูใกล้ๆว่าเป็นยังไง
คุณผู้ชมคุณรู้ว่าการใช้ไฮไลท์อ่ะเป็นอะไรที่ เราต้องการที่ให้มันดีที่สุดนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปขอกลับไปทำงานตากันนิดนึงนะคะคุณผู้ชมโดยที่เดี๋ยวจะใช้สีแชมเปญเหมือนสีไฮไลท์เราเนี่ย shimmer ลงไปบนตานะคะคุณผู้ชมซึ่งแน่นอนค่ะแปรงก็ต้องเป็นแปรงอะไรที่สามารถทาได้นะคะก็เป็นแปรงนี้เลยค่ะ เป็นใช้แปรงของกุ๊กไทยแลนด์นะคะ เขียนคิ้วอันเดิมค่ะของ Etude House นะคะ คุณผู้ชมคะเอาจริงๆลิปวันนี้เบคก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะคะเพราะเบคจะใช้ลิปกลอสของ Jeffree Star on top ไปบนสิ่งที่เบคใช้นะคะปกติเบคจะใช้ Kiko Milano แล้วก็ on top ไปกับ gloss อะไรทั้งหลายนะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะลองทาลิปสติกลงไปก่อนนะคะแล้วจะเอา gloss on top ไปนะคะ ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราจะดูว่า The Gloss อันนี้เนี่ย on top ไปแล้วจะเป็นยังไงนะคะ จริงๆคือตื่นเต้นนะ เพราะว่าอยากใช้มานานแล้วแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ใช้สักทีหนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะคุณผู้ชมก็ออกมามากกลิ่นก็แปลกๆนะคะ เดี๋ยวสวัสดีคุณผู้ชมดูก่อน อุ้ยสวยดีอะมีความแบบว่าเก๋ๆนะคะ ซึ่งตรงนี้อันนี้น่าจะเป็นสีอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปดูก่อน gloss นั่นเองนะคะคุณผู้ชมก็ลองทาดูนะคะ บุญบาปมากคุณดูสิ ว่าสีของ gloss ก็คือทำให้ทุกอย่างเนี่ยชัดเจนแล้วก็ดูสวยมากยิ่งขึ้น แล้วไปคิดว่าแบบลิปกลอสไม่แบบติดติดปากอะไปชอบนะคะคุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะเสร็จกันนะคะ อย่าลืมติดขนตาปลอมค่ะ เดี๋ยวไปใช้ Bermuda Lashes นะคะ Signature One นะคะ กับกาวขนตาปลอมที่ดีมากๆของบอกต่อนั่นเองนะคะคุณผู้ชมโอ้โหคุณผู้ชมสองข้างคือแตกต่างกันมากเลยนะคะขนตาฟูฟ่องเรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมและที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการ fix หน้าค่ะวันนี้ไปใช้MAC Fix Plus นั่นเองนะคะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าเราจะได้รู้ว่าที่เราแต่งไปนั้นมันโอเคหรือเปล่านะคะเบสจะลอง fix ทุกอย่างให้เข้ากับหน้าเบสดูค่ะโอเคนะคะคุณผู้ชมคะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกอย่างนะคะเบสคิดว่าทุกลุคทุกอย่างบนใบหน้าของเบสเนี่ยไม่มีอะไรยากเลยนะคะ แต่วันนี้เบสได้หยิบเครื่องสำอางใหม่หลายๆอันเนี่ยมาแต่งในลุคนี้และณจุดๆนี้ที่เบสเห็นนะ primer เนี่ยคือเบสรู้สึกว่า primer เบสชอบมาก อันดับแรกเลยที่เบสใช้ครีมของ Charlotte Tilbury อ่ะเบสรู้สึกว่าพอเราทาลงไปหลังจากนั้นเลยล่ะครีมของป้า Charlotte มันทำให้หน้าเราดูเหมือนหน้าเรา ready อ่ะเหมือนประมาณว่าหน้าเรา ready อ่ะแต่เบสคิดว่าครีมมันมีความหนักไปนิดนึงสำหรับคนที่มีผิวมันมากๆนะคะผู้ชมแต่ว่าถ้าคุณต้องการผิวมันเนี่ยคุณสามารถใช้ปริมาณที่น้อยลงได้นะคะผู้ชมสำหรับ primer ไปดูบนหน้าของเบสตอนนี้เนี่ยเบสคิดว่า primer ตัวนี้มันปรับสภาพโทนสีผิวของเราแล้วก็ทำให้หน้าเราดู luminate ที่สวยนะคะที่สำคัญคือถ้าไปดูรูขุมขนตรงนี้รูขุมขนเบสแทบจะไม่มีเลยนะคะคุณผู้ชมเบสไม่เห็นรูขุมขนแม้แต่นิดเดียวบนใบหน้าของเบสเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับรองพื้นนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะถ้าคุณต้องการให้มันหนักนิดนึงคุณก็ใช้กับแปรงแต่ถ้าคุณต้องการให้มันเบาเป็นธรรมชาติเนี่ยเบสก็แนะนำว่าคุณใช้กับฟองน้ำ Beauty Blender นะคะคุณผู้ชมซึ่งเบสรู้สึกว่าหน้าเบสไม่ได้ปกปิดแบบเหมือนไม่เห็นรอยอะไรเลยอะมันก็ยังเป็น medium to full coverage นะคะคุณผู้ชมโอเคค่ะคุณผู้ชมคะสิ่งที่เบสเห็นเนี่ยรองพื้นตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม นี่ให้คุณผู้ชมดูเห็นปะพอมันมีรอยเวลาเราพูดอะไรไปใช่ไหมมันก็เริ่มจะมีการแตกนิดหน่อยนะคะขนาดทาไปแป๊บเดียวนะ หรือว่าเป็นเพราะริ้วรอยเราก็ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเริ่มแบบว่าอาจจะแตกได้นะคะระหว่างวันแต่ว่าทาไปตอนนี้คือรู้สึกว่าผิวหน้าดูเรียบเนียนแล้วก็ดูสวยมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมแต่เป๊กกำลังคิดว่ามันอาจจะขาวไปนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเวลาผ่านไปเนี่ยผิวหน้ามันก็อาจจะคงที่คงวามากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชม สิ่งที่เบส ปลาบปลื้มมากๆเลยนะคะก็คือ3อย่างที่เบสจะพูดต่อไปนี้นั่นเองนะคะคุณผู้ชมเริ่มจาก blush on นะคะ blush on ให้ความเป็นธรรมชาติดีมากเบสรู้สึกว่ามันเข้าได้กับทุกสีผิวของคนเลยนะขนาดเบสเป็นคนผิวที่ค่อนข้างเข้มนะเบสรู้สึก blush on เนี่ยน่าลงทุนมากเลยนะคะคุณผู้ชมราคาประมาณ 1,550 บาทอะคุณผู้ชมแล้วก็ได้ลุคที่แบบว่า มันดูแพงอะคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญคือ มีกลิ่นกุหลาบอ่อนๆข้างในทำให้เรารู้สึกว่าโอ๊ยเราได้ความกุหลาบนะคะคุณผู้ชมสิ่งที่ปลาบปลื้มมากเลยไปคิดว่ามันหายากที่สุดในวิดีโอนี้นั่นอาจจะเป็น Lawless Beauty อันนี้นะคะ Lawless Beauty ถ้าทุกคนรู้จักกันนี่ไม่ชอบ Lawless Beauty มากเป็นแบรนด์ Clean Beauty ที่อเมริกานะคะคุณผู้ชมซึ่งเบสชอบมากเพราะว่าไฮไลท์อ่ะมันมีความ glass มากๆมีความ glass แบบเหมือนผิวเราตื่นมาแล้วเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ ดูคุณผู้ชมดูดิเห็นปะผิวตื่นมาแล้วเหมือนเป็นอย่างนี้เลยรู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้ปัดอ่ะผิวเราเหมือนตื่นมาแล้วก็ได้รับการบำรุงแล้วผิวเราก็เป๊ะแบบนี้เลยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชอบมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมนางเอกอีกตัวหนึ่งที่เบสรู้สึกว่าคุ้มค่านั่นก็คือลิปกลอสของ Jeffree Star นะเบสไม่ชอบลิปกลอสที่เวลาเราทาไปแล้วมันแบบ ไม่สามารถอ้าปากได้เหมือนกาวอ่ะแต่คือลิปกลอสนี้เนี่ยให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากเลยนะจุดๆนี้ที่เบสเห็นนะแล้วที่สำคัญคือไม่ติดปากนะคะเวลาเราพูดเวลาทำอะไรเนี่ยแล้วก็มันเหมือนแบบ ปากเราดูอิ่มอิ่มมีคอลลาเจนอยู่ตลอดเวลานะคะคุณผู้ชมแพ็กเกจก็สวยด้วยนะคะราคาไม่แพงเกินนะคะประมาณ700กว่าบาท800นะคะซื้อที่ Beauty List ได้นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะนี่ก็คือเป็นอันเสร็จลุคทุกอย่างนะคะคุณผู้ชมดิฉันก็พยายามที่จะหานู่นหานี่มาลองเล่นนะคะสุดท้ายที่ไม่พูดไม่ได้เลยนั่นก็คือแปรงปัดไฮไลท์นะคะคุณผู้ชมอันนี้จริงมันเป็น cheek brush แต่นี้ก็ไม่รู้ว่ามันปัดแก้มได้จริงไหมอ่ะคุณผู้ชมเพราะว่า เราว่ามันแปรงมันเล็กไปนิดนึงอ่ะถ้าเราจะไปปัดแก้มหรือว่าเราอาจจะปัดแล้วก็อาจจะต้องบิ้วมันนิดนึงนะคะแต่ปัดไฮไลท์เมื่อกี้เนี่ยไฮไลท์มีความเป็นมิติที่สวยแล้วก็มีความกลืนไปกับผิวนะคะที่สำคัญคือจิกสีขึ้นมาค่อนข้างได้ดีมากเลยนะคะลงทุนอันนี้ก็คุ้มสำหรับใครที่หาแปรงไฮไลท์ปังๆแล้วปัดออกมาได้หน้าปังๆเป๊ะๆแบบนี้นะคะควรจะมีแปรงไฮไลท์ดีๆสักอันหนึ่งนะคะคุณผู้ชม คะและนี่ก็เป็นอันเสร็จทุกอย่างแล้วนะคะเบสก็ได้ บอกทุกคนแล้วว่า impression ของเบสเป็นยังไงนะคะความประทับใจเบสรู้สึกว่าเครื่องสำอางทุกชิ้นเนี่ย ที่ใช้ตอนนี้คือไม่แย่เลยนะคะยังไงก็ตามนะคะคุณผู้ชมคะเรายังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะอย่าปล่อยให้ตู้เครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านของคุณเนี่ยว่างไปอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะเพราะความสวยคือประสบการณ์สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบแล้วเราเจอกันใหม่คราวหน้าสาระดีๆเอามาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ